สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไว้จะมาสอนเพื่อนๆทุกคนนะคะ ใช้แอปแต่งภาพนะคะในการแต่งภาพเพื่อที่จะนำภาพไปโพสต์ลงในเพจหรือ Facebook นะคะ เราจะมาใช้แอปตัวนี้กันเลยนะคะ line camera ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้โหลดนะคะ ให้เข้าไปโหลดที่ Play Store ได้เลยนะคะ เข้าไป Play Store นะคะ พิมพ์ line camera เลยนะคะ ภาษาอังกฤษค่ะ
คือใครหลานของตัวเนาะ
แล้วก็กดติดตั้งได้เลยนะคะ และใครที่ติดตั้งแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้มาเปิดแอปนะคะ มันจะมันก็จะมีคำสั่งให้เรากดอนุญาตนะคะ ให้เรากดยืนยันอนุญาตไปเลยนะคะ จนมาถึงหน้านี้นะคะ ให้เราเลือกไปที่แกลเลอรี่นะคะ และเลือกภาพที่เราต้องการแต่งขึ้นมาเลยนะคะ แล้วกดเลือกเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใครที่อยากใส่ข้อความนะคะ คนไหนที่ต้องการใส่ข้อความก็ไปที่แถบเมนูด้านล่างนี้นะคะ จนเจอคำว่าอ่าจนเจอคำสั่งที่เป็นสัญลักษณ์ตัว ที ตัวนี้เลยนะคะอ่าเห็นไหมคะ มันจะขึ้นคำว่าข้อความตรงนี้นะคะ ให้เรากดไปเลยค่ะ และใส่ข้อความพิมพ์ไปได้เลยค่ะโอเค พิมพ์เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็กดต่อไปได้เลยนะคะ แล้วมาถึงตรงนี้นะคะ ก็คือ ฟอนต์นะคะ เราเลือกฟอนต์ ถ้าเราอยากจะให้มันเป็นฟอนต์แบบการ์ตูน หรือว่าเป็นฟอนต์น่ารักน่ารักนะคะ ก็มาที่ A บวกตรงนี้ได้เลยนะคะ A บวกตรงนี้นะคะ ก็จะมีฟอนต์หลายตัวเลยนะคะ ให้เราเลือกนะคะ ถ้าใครยังไม่โหลดนะคะ ก็กดไปที่ลูกศรตรงนี้ได้เลยนะคะ มันก็จะให้เราโหลดฟรีนะคะ กดโหลดได้เลยค่ะ โหลดมาไว้เยอะๆเลยนะคะ ใครอยากได้ฟอนต์แบบไหนน่ารักน่ารักนะคะ แล้วทีนี้นะคะ ไว้จะใช้ฟอนต์อันนี้นะคะ อ่า เห็นไหม มันก็จะขึ้นฟอนต์แบบนี้มานะคะ แล้ววิธีการเปลี่ยนสีนะคะ เราก็เลือกสีได้เลยค่ะ เราจะเลือกเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะคะ ว่าจะใช้สีส้มนะคะ แล้วก็มันสามารถปรับความอ่อน ความฟุ้ง หรือว่าความเข้มของสีอะไรอย่างนี้ได้นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าด้านล่างนะคะ มันข้อความก็จะมีความบางเบาลงนะคะ เหมือนมันจะโปร่งแสงขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าด้านบนนะคะ มันก็จะเพิ่มความหนาของตัวอักษร แล้วก็สีก็จะเข้มขึ้นค่ะ นะคะ แล้วก็เราจะสามารถใส่ขอบได้นะคะ เรากดไปที่ขอบเลยค่ะ แล้วก็เลือกสีได้เลยนะคะ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ให้กดติ๊กถูกได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าใครอยากจะใส่สติกเกอร์ก็ได้นะคะ กดไปที่หัวใจตรงนี้ได้เลยนะคะ มันจะมีแถบ ก็กดไปที่หัวใจนะคะ แล้วก็เลือกมาได้เลยนะคะ ใครจะใส่อะไรก็ได้นะคะ ถ้าไปที่ปุ่มไหนแล้วมันยังไม่ดาวน์โหลดนะคะ ให้เรากดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ แล้วแต่เลยนะคะว่าใครอยากจะแต่งแบบไหนนะคะ โอเคค่ะ บันทึกได้เลยนะคะ หรือถ้าใครอยากจะใส่ภาพอื่นเข้ามานะคะ ก็ได้นะคะ ให้เราไปที่กรรไกรตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็กดบวกนะคะ สมมุติว่าเราอยากจะใส่ คิว อาร์ code ใช่ไหมคะ เราสามารถเลือกได้นะคะ ภาพขึ้นมาเลย เผื่อเวลาใครจะสั่งสินค้าของเรา ให้เขาสแกน คิว อาร์ code ได้เลย นี่นะคะ เราก็สามารถเอาภาพอีกภาพหนึ่งมาแปะไว้ในนี้ได้เลยค่ะ โอเคไหมนะคะ